เอานะ
เฮ้ย
ได้อะไรได้อะไร24
YimYam TV
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแม่ปุ๋ยมีกิจกรรมสนุกสนุกมาให้หนูยิ้มหนูแย้มเล่นอีกแล้วนะคะกิจกรรมนี้ชื่อว่าพุ่งลงห่วง ซึ่งห่วงนี่เลยอยู่ข้างหลังแม่ปุ๋ยค่ะห่วงของแม่ปุ๋ยไม่ธรรมดานะคะเพราะห่วงแม่ปุ๋ยมีกระดาษแปะแล้วมีตัวเลขกำกับด้วยนะคะใครลงห่วงไหนก็นับคะแนนแต่ละห่วงไปได้เลยและอะไรรู้ไหมที่จะมาพุ่งลงห่วงแม่ปุ๋ยมี4อันด้วยกันเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเป็นอะไรมี1 ปืน
อะไรนะปืนฉีดน้ำใช่ไหม
ฉีดน้ำ 2 ลูกโป่งน้ำ3ถุงทรายแล้วก็4เส้นโฟมที่เขาไว้น้ำนะคะอันดับแรกนะคะแม่ปุ๋ยจะให้หนูยิ้มหนูแย้มใช้ปืนก่อนเลยค่ะ
ลูกโป่งน้ำ
โอ้มันจะเปียกเลยใช่ไหม
ใช่แล้วหนูยิ้มหนูแย้มจะต้องยิงให้มันขาดนะมันโผล่นะ
จากอยู่ตรงไหนอะอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้เหรอ
โอ้ยขอโทษ ซึ่ง ตอนนี้ให้เริ่มตรงนี้ก่อนแม่ปุ๋ยไม่รู้ว่ามันจะถึงหรือเปล่านะเอานะ
เฮ้ย
ได้อะไรได้อะไรหนูยิ้มได้เมื่อกี้100 100หนูแย้มได้100แล้ว
120
อ๋อหนู
โอ้โห
โอ้โห เอาจนขาดเลยนะเด็กๆเอาจน
ดูแรงมากดู
โอ้ใครจะทำมันขาดได้ ให้ขาดเป็นรูเลย
โอเค เฮ้ยกระดาษแข็งแรงอยู่นะ
โอ้โห เดี๋ยวดูมองมาใกล้ๆ
โอเค
ปืนของเราไม่สามารถทำอะไรห่วงตัวเลขของแม่ปุ๋ยได้เลยต่อไป ลูกโป่งน้ำจะทำได้ไหมยังไม่ลง
อุ้ย
หนูแย้มได้20แล้ว เอาเร็ว
โอ้โห
เร็วเร็วโอ้ย100ยังไม่มีใครได้
หนูยิ้มได้20หนูแย้มได้20หนูแย้มได้100
เอาเร็ว
20อยู่โอ้โห
โอ้โห สุดๆโอ้ย
เฮ้ย
หนูยิ้มโอ้ยหนูยิ้มเกือบแล้ว เกือบแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วนะ
50
เอาแม่ปุ๋ยเล่นด้วยสิกับลูกเฉย
จะได้อุ๊บ โอ้ยยัง โอ้โห
เฮ้ย ว้าย
โอ้โห โอ้โห20ข้างบนนี่
100 100ข้างบนยังไม่มีใครได้100ข้างบนยังไม่มีใครได้100ข้างบนยังไม่มีใครได้ตอนนี้
โอ้ ยัง โอ้ยได้ไหมได้ไหมได้ไหม เอา ป๋าเปลี่ยนธงมั่ง โอ้ยใครได้ยัง
เมื่อกี้เกือบไปแล้วโอ้โหยิ้มทางขาดเลย
ยัง
นี่
โอ้โหข้างบนอีกสูง
เล็งเลยร้อยเล็งร้อยน่ะเกือบแล้วเนี่ย
ไอ้หนูยิ้มสูงไปไอ้หนูแย้มสูงไป สูงไปสูงไป ยัง สู้สู้
เร็ว เย้
อ๋อข้างบนข้างบนยังไม่ขาดเลยข้างบน20เห็นไหม โอ้ยัง
แล้วที่รู้นะยิ้มโยนโดนนะ
โอ้โหสุดยอดเลยค่ะ โอ้ยยังไม่มีใครโดน ว้า
เออ
ว20
เอ้ยตอนนี้เหลืออะไรคะ
ตอนนี้เหลือถุงทราย
เล่นถุงทรายบ้างเล่นถุงทรายบ้าง
เล่นถุงทรายป่ะถุงทรายมีแค่4นะ
แล้วมันเบาด้วย
แบ่งคนละ 2อันนี้นับเลยนะนับได้
คนละสองอ่ะ
ใช่คนละ2ไม่ให้แกะค่ะไม่แกะเอาเป็นถุงใหญ่อย่างนี้เลยใช่แล้ว
อ๋อไม่แกะเลยใช่ไหม อ่ะ
นับคะแนนเลยนะหนูแย้มก่อน ไม่เข้า ว้าว
100
หนูยิ้ม20 24 10โอ้ และสุดท้าย จะเป็นเส้นแล้วเราต้องพุ่งนะ พุ่งให้มันลอดห่วง
โอ้โห ดูซิมันจะรอดห่วงหรือเปล่า
เอาคนละสีคนละสี
นี่ว่าสีชมพู
เอา
โอ้
โอ้โหมีการจุ่มน้ำด้วยนะหนูแย้มอ่ะ
เอาจุ่มทำไมอ่ะ
เอานะเตรียมตัว
เอาละ
หนึ่งแรง ไม่เข้า
จับกลางๆหน่อย ยะ เฮ้ย
หนูยิ้ม
เฮ้ย
หนูแย้ม
แย้มอะไรอ่ะอ้าวเอาลูกโป่งน้ำมาจากไหน
ลงน้ำมา เดี๋ยวเราต้องทำอันนี้ภารกิจของเราให้ได้ก่อน เอานะหนึ่ง โอ้โห
ดูให้ปุ๋ยโยน
1 2 3ว้า
ไกลเกินจับตรงต้นๆหน่อย
ว
นั่นไง20
โอ้โห ไม่ได้แย้มอย่าเอาที่เหยียบไปสิ อย่าเอาที่เหยียบไป
ได้
แย้มมาตรงนี้อยู่ข้างหลังค่ะหนูแย้ม
โย่20
นี่ โอ้หนูแย้มเกือบไปแล้ว
0เอาแล้วคราวนี้หนูยิ้ม
ไม่
เย้ หนูยิ้มได้20
ขาดลุ่งลิ่งหมดเลยอ่ะ
ก็อันนี้ก็คือเหมือนเป็น จุดชุด ลูกโป่งน้ำเหรอเอามาเล่นได้ลูกเอามาเล่นเลย
ฮะ มาอีกเอามาอีก ว้าว
ชอบลูกโป่งน้ำใช่ไหมมันง่ายใช่ไหมกิจกรรมนี้นะครับเป็นเหมือนแบบประมาณกีฬาเนาะได้ออกกำลังกายไปด้วย
ใช่ เป็นการออกกำลังกายแล้วก็ฝึกกล้ามเนื้อมัดใหญ่ของหนูยิ้มหนูแย้มทั้งแขนทั้งขานะคะ
โอ้โห
ไปลูกโป่งน้ำละ
โอ้ลูกโป่งน้ำเหลือหน่อยเดียวเร็วเร็วหนูยิ้ม
เหลือหน่อยเดียว
เหลือหน่อยเดียวเองนะลูกโป่งน้ำอ่ะ
เหลือหน่อยเดียวแล้วตอนนี้ขาดลุ่งลิ่งหมดเลย ขาดลุ่งลิ่งหมดค่ะ ดู เป็นรูเลยรูตัวเลขขาดรุ่งริ่งหมดเลย
แม่ปุ๋ยฟังนะ
ขา
ที่ขวัญติดกาวมันขาดยากแต่ยังทำขาด
โอ้สุดยอดเลยค่ะพร้อมอยากจะโยน1 2 3ยังไม่ลง 1 2 3เอ้ยสุดยอดเลย โอ้หนูแย้มล้มโอ้ยไม่ได้ จะโดนหัวแม่ปุ๋ยเลยอะเด็กๆขาใครมีลูกโป่งน้ำหนูยิ้มรีบโยนเพราะอะไรรู้ไหมเพราะตอนนี้ฝนตกแล้วหนูยิ้มรีบโยนแล้วยิ้มรีบโยนแม่ปุ๋ยนะทำห่วงตรงนี้ขึ้นมานะคะ
อันนี้เป็นฐานปูนเลยนะ
<laughs> เป็นฐานปูนแข็งแรงมากเลยนะไม่ล้มง่ายๆตรงนี้มันก็จะเป็นเส้นแบบเส้นที่เขาเป็นโฟมที่เขาเอาว่ายน้ำค่ะ
ค่ะ
แล้วตรงนี้ท่อนะคะเป็นท่อพลาสติกค่ะ
แล้วก็อีก100
เอา
แล้วก็อีก 100
เฮ้ยหนูยิ้มทำไมได้100อ่ะโอ้โหพ่อบอมใส่ลงไปแล้วเฮ้ย 100ข้างบนได้ไหมหนูยิ้ม
100 แล้วก็
100ข้างบนได้ไหมโย่
1
โอ้โห100สุดท้าย
ไม่เอาดีกว่า
ตัวเลขอะไร ไม่เอาเหรอมันมีตัวอันเล็กๆที่เก็บไว้อยู่อันใหญ่ๆเราโยนดีกว่า โอ้มีอันจิ๋วโอ้ยพ่อบอม โดนหวยปุ๋ยเลยพ่อบอมออกมาแล้วโอ้โห ยังกับจรวดพุ่งออกมาเลยอ่ะ เดี๋ยวพ่อบอมพุ่งนี่โอ้โหยิ้มแย้มลอยมาก โอ้โห สำหรับกิจกรรมนี้หนูยิ้มหนูแย้มได้ออกกำลังกายแล้วก็ได้ใช้กล้ามเนื้อมือ ได้ใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นแขนขามือได้หมดเลยนะเด็กๆ
อันนี้ทำได้หลายอย่างนะเตะฟุตบอลก็ได้
ก็ต้องออกกำลังกายโอ้ใช่
เอามาเตะวอลเลย์อะไรอย่างเงี้ย
นี่
ตบวอลเลย์เตะฟุตบอล
ใช่ โยนห่วงโยนลูกโป่ง
ไอ้พวกนี้ก็คือทำครั้งเดียวก็ใช้ได้เลยทำได้เล่นได้หลายอย่าง
แม่ปุ๋ยจะเอาไว้ทำให้หนูยิ้มหนูแย้มเล่นกีฬาได้หลายๆแบบนะคะงั้นเดี๋ยวตอนนี้เนาะฝนเริ่มตกมาบ้านแม่ปุ๋ยแล้วช่วงนี้ฝนตกเด็กเด็กๆก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะงั้นสำหรับคลิปนี้นะเด็กๆหนูยิ้มหนูแย้ม bye bye เพื่อนๆกันแล้ว bye bye
บ๊ายบา
bye bye
ย